พี่น้องตอนนี้เรามาแถวบ้านพักบ้านพักอิหยังเอ่ย เออบ้านพักเตเมสังทองเนาะ อยู่จุดนี้เขาว่าก็มีบ่อนออกบ่อคือกัน แต่ว่าบ่อนอานาบ่อนออกแท้ๆแล้วมันอยู่เทิงพุ่นเนาะ ต้นอาหารไปได้บ่เอ่ย บ่อนตัวบ่อนออกบ่ออยู่เทิงนะ
เป็นหยัง
ไปเฮาเฮาไปได้บ่
ไหวว่าคนเถอะคนชวนเขาบอก
เฮาขี่รถไปบ่ได้เนาะ
แม่
ต้องได้ย่างไป ทางเปลี่ยวอีกทุกคนเลย
ไม่ยากค่ะ
เดี๋ยวเฮาเบิ่งอยู่จุดนี้ก็ได้เนาะ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตเอื้อยเพิ่นเข้ามาบ้านพักกัน เตเมสังทอง นี่เลยบ่อนกกอันนี้เลย นี่เนาะบ่อนมันซึม แท้จริงแล้วมันมีหลายบ่อน และบ่อนนี้ก็แม่นเนาะ อันนี้จะเป็นต้นอิหยังบ่ อ่ะขออนุญาตเด้อขออนุญาตถ่ายคลิป นี่มันซึมมาบ่อนนี้ เนี่ย บ่อนนี้ก็แม่นครับว่าจุดนี้ นี่มันโล่งแล้วนี่เนาะ มันบกแล้ว อืม เดี๋ยวเราอยากเราอยากพาทุกคนไปเบิ่งอยู่ อยู่จุดอาณา บ่อน ที่ว่ามันออกกันนะ แต่ว่าเราต้องหาคนพื้นที่ไป แต่เราบ่บ่ลึงไปเลยอยู่จุดนี้ ออกบ่อได้ทุกคนเดี๋ยวมันซึมเลย เดี๋ยว นี่เนาะบ่อนต้นไม้นี่ แท้จริงแล้วมันมันมันซึมมาแต่พุ่น แต่จุดนี้มันก็เป็นเลยนี่บ่อนผุดๆออกมานี่ อืม บ้านพัก เตเมสังทอง <coughs> เนาะมันไหลซึม เข้าไปในหมู่บ้านเลย เข้าไปในกลางบ้าน โอ้ย เดี๋ยวสิลองเบิ่งย่างเลาะเบิ่งเบิ่งนะ สามปีออกเทื่อหนึ่ง เราว่า เออ แต่ว่าบ่อนไปก็ บ่อนมันออกหั้นโอ้บ่ได้ ไปบ่ได้ มื้อยาถามอาจารย์เลาอยู่ เลาก็อยู่กับนี่เลายังว่าเลาบ่เคยไปเลา <laughs> เนี่ยบ่อนต้นไม้เนาะ เอ๊ะเข้าไปได้บ่ อึ๊บ เออมันซึมทางหลังเลยเนาะ เด้ นี่ คันสิเว้าแล้วมันเป็นแบบน้ำซึมนะทุกคน แต่บ่ฮู้ว่ามันซึมมาแต่ไสนี่นะ แต่ว่าแปลกเด้ สามปีออกเทื่อนึงเขาว่า โอ้เปียกเบิดเลย โอ้พุ่นน่ะ แถวนี้ซึมเบิดเลย เลิกเติบ เดี๋ยวทุกคนพามาเบิ่งเบื้องนี้ อื้อหือ โอ้ แม่นบ่เพิ่นแท้ๆเลยนี่นะ อ่ะขออนุญาตเด้อ อันนี้คือจุดที่ว่าเราถ่ายอยู่ บ้านพักเนาะบ้านพักเตเมสังทอง ซึมเลยแถวนี้ซึมเลย มันท่วมสวนมันเขาเจ้า อืม แปลกดีทุกคน แต่ว่าเราตามเราเบิ่งใน Google Map มันมีหนองอยู่เทิงเนาะแต่ว่าบ่มีทางเข้าทุกคน แต่ว่าคันว่าไปนี่เราต้องได้เดินป่าแบบ ย่างไปนะ แต่ว่าเราผัดสิไปผู้เดียวผัดบ่ได้ตินี่มันต้องได้หาคนพื้นที่พาไป แต่ว่าเขาสิไปนำเราบ่นี่ เออทุกคนเลย แปลกแปลก แปลกอยู่บ่อนว่าสามปีมันเทื่อมันมีเทื่อหนึ่งนะน้ำแบบนี้นะ และ ชาวบ้านเขาเจ้าว่าส่วนหลายมันจะมีในช่วงหน้าฝนเนาะ คือเดือนเจ็ดเป็นต้นไปนะ และน้ำสิสิเป็นแนวนี้สืบต่อ ต่อไปนะจนฮอดเดือนสิบสองหั้นนะ และน้ำก็จะบกแห้ง แล้วก็ปีต่อไปก็จะบ่เห็น ให้เห็นอีกเนาะ สองปีสามปี มีปรากฏการณ์แบบนี้ให้เห็นอีกหั้นนะ แปลกเลยทุกคน เพราะว่าพื้นที่แถวนี้ก็บ่ได้แม่น สายน้ำก็บ่สิได้มีแถวนี้ คันมีก็พู้นอยู่ไกลๆพู้นน่ะ ห่างกันประมาณยี่สิบกว่ากิโลเมตร ประมาณสิบกว่ากิโลเมตร มันก็บ่น่าซึมมาฮอดพี้นะเนาะ ถ้าว่ามันซึมมันก็ต้องซึม ทุกปี อันนี้ว่าสามปีมีเทื่อหนึ่ง เออจุดนี้ก็เป็นจุดออกบ่อกันเด้อทุกคนเลย แต่มันสิเป็นแบบซึมเนาะมันจะบ่เป็นแบบผุดขึ้นมา บ่อนที่ว่าตัวมันไหลหั่น ตัวมันไหลกลางบ้านมันมันมีมันเป็นสายหนึ่งตัวนั้นมันไหลมาแต่ แต่หนองหั่นเนาะ เออ อันนี้แคมทางเลยเด้อนี่บ่ติงไปบ่ได้ไกล แคมทางเลยจุดนี้ อันนี้เป็นบ่อนแทงน้ำเขาเจ้าเนาะ ไปเดี๋ยวเราออกไปก่อน โอ้ย บ้านพัก ยังเปิดให้ใช้บริการอยู่เด้อทุกคนเลย อืมเนี่ยมันซึมแบบเบิ่งเนี่ยมันซึม มันซึมมาฮอดพี่นะโอ้พี่ลึกขนาด มัดมาฮอดจุดนี้พัดเป็นเป็นแบบน้ำไหลเลยเนาะเป็นน้ำไหลบัดเห็นบ่ซึมเลยบัดเออแปลกแปลกแปลกทุกคนอยู่บ่อนนี้ตอนช่วงใหม่ๆนี่คือสิแห้งเติบเด้นี่แต่ว่าท่วมหมดแถวกกไม้กกไม้ใหญ่ก็หลายเนาะอยู่จุดนี้เอ๊ะมันไหลเนาะเด้เออเป็นสายน้ำเป็นแนวน้ำไหลบ่เนี่ยเดี๋ยวเบิ่งเราลองลองไปเบิ่งก่อนเนาะ <laughs> ย่างเข้าไปเบิ่งก่อนเออทุกคนโอ้เลิกเติบได้เนี่ยนี่อยู่นี่มันเป็นจุดไหลเลยบ่อนเราถ่ายอยู่บ่นะน้ำใสดีเนาะเอื่อยแล้วว่ามันลงแล้วมันลงแล้วนี่มันก็เตรียมสิเบิดละแต่ว่าก็ยังเบิ่งพุ่นน่ะขนาดว่าบกเด้นี่ยังหลายปานนี้แตะกี้เป็นเทคแล้วเดี๋ยวนี้ก็เป็นเทคคือเก่าเนี่ยทางเข้าเทคซึมบ่นี่เป็นแบบซึมเลยคันคนบ่ฮู้ก็ว่าเป็นน้ำฝนที่แท้บ่แม่นเป็นน้ำซึมน้ำออกบ่อสามปีมีเทื่อหนึ่งเอื้อยแล้วว่าเจ้าของบ้านพักเพิ่นว่าแปลกบ่ทุกคนแปลกเนาะไปเดี๋ยวเราขี่รถเขาไปเลาะเบิ่งในบ้านพุ่นน่ะ พาทุกคนไปนั่นอยู่ ไปเบิ่งบ่อนมันออกแท้ๆนะ แต่ว่าทางยากเขาว่า และอีกอย่างเราก็บ่เราก็บ่รู้จักคนพื้นที่แหน่ <laughs> ไปเดี๋ยวเราสิขี่เข้าไปในบ้านเบิ่งถ้าหากว่าพบเห็นชาวบ้านผู้ใดเราสิพาให้สิให้สิเราสิลองให้เขาพาไปเบิ่งเนาะ ถ้าเขาพาไปได้ ถ้าเขาบ่พาไปก็ถือว่าบ่ได้เบิ่งจบเรือนพักร้านอาหารศิลามณี บ้านเตเมสังทองเนาะ เตเมสังทอง แล้วเรามาจุดเก่าเราอีกทุกคนเลย จุดเก่าเราจุดนี้ <laughs> บ่อนนี้น้ำไหลแห้งเนาะบ่อนนี้ ไหลแห้งคักสุดเลย แปลกเลยได้ทุกคนบ้านน้ำออกบ่อกลางบ้านเลย แท้จริงแล้วน้ำน้ำออกบ่ออยู่เทิงเนาะอยู่เทิงส่วนบ้านแต่มันไหลเข้ามากลางบ้านนี่นะอืมสามปีมีเทื่อหนึ่งเขาว่า แต่ว่าบ่อนตาน้ำมันเป็นหนองใหญ่เป็นบึง เข้าไปบ่ได้บ่มีทางเข้าไปต้องได้ย่างเข้าไปนี่เนาะเรือนหลังนี่จนแบบมันท่วมแบบเข้ามาในบ้านเลยนะ เออ แบบมันน้ำมันไหลลอด ลอดกะลางเลยเนาะ ไหลลอดกองกะลางเลย มื้อนั้นมาเห็นเด็กน้อยเขาเจ้า <laughs> อาบน้ำเล่นอยู่จุดนี้แปลกดีเลยทุกคนอ่ะแต่ว่าบ่อนออกแท้ๆเราสิบ่ได้พาไปเลยทุกคนอู้บ่อนนั้นน้ำแห้งเลยบ่นะบ่อนกระฟุยเนาะจนท่วมครึ่งเลย ท่วมครึ่งเลยบ้านนะเออสุดยอดเลย เดี๋ยวถามเจ้าของเรือนเพิ่นบ่น้ำออกบ่อทุกคนเอ้ยอันนี้คือบรรยากาศบ้านเตเมสังทองเนาะบ้านเตเมสังทองเมืองเลางามแขวงสาละวันเนาะจนเขาเฮ็ดอันน่ะสะพานข้าม <laughs> แคมทางเลยนะเส้นทางเลขซาวเนาะทางสื่อไปนี่ก็ไปปากเซจำปาสักเจ็ดสิบกิโลเมตรจากจุดนี้กลับหลังคืนก็ไปแขวงสาละวันสี่สิบกิโลเมตรสุดยอดไปเดี๋ยวเรากลับก่อน